รถปีใหม่จัดทรงหล่อๆ ขับสนุกสนุกซิ่งๆนะคะ ใครที่สนใจนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดคันนี้ไปดูกันเลย จะเป็นคันไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากคันนี้ไอเพิ่งได้เข้ามาใหม่ Toyota Hilux Revo นะคะ คันนี้เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว Smart Cab Z นะคะ Smart Cab Z เป็นตัว Entry คันนี้นะคะ ได้เข้ามาบอกเลยว่าจัดทรงมาหล่อๆเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมชุดแต่งของเขาเองนะคะ ของ VAZOOMA-X นะ อันนี้ก็คือแต่งมาแล้วเรียบร้อยเจ้าของเดิมทำมาแบบครบๆแล้วนะคะ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ คือยังอยู่ใน warranty ศูนย์ แต่งมาแค่รอบนอกนะคะ เครื่องทุกอย่างนะ อันนี้คือเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการแปลงใด ๆ เลยนะคะ เป็นหน้า Rocco แล้วนะ คันนี้นะคะ สีดำ piano black ทั้งแผงแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไฟไฟใหม่ minor change แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไฟฮาโลเจนด้านในนะ เอส อาร์ ห้า นะคะ อันนี้ก็เป็นแม็กนะที่เจ้าของเดิมเขาแต่งมาครบแล้วจบๆเลยนะคะ คันนี้กับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ยางปีใหม่พร้อมใช้งานแบบลงตัวเลยนะคะสำหรับคันนี้เราก็จะมีสติกเกอร์คาดด้านข้างแบบนี้ด้วยเลยนะ เป็นชุดแต่งพิเศษของเขานะคะ แล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านล่าง เป็นสีดำสลับแดงเหมือนกันนะคะอ่ะตัวกระจกนะคะ หรือว่าตัวเปิดนะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะดำด้าน อันนี้ก็เป็นเดิมๆมาจากศูนย์เลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนกันศาสตร์ทุกอย่างติดมาจากของศูนย์ คันนี้เป็นตัว Smart Cab cab เปิดได้แบบนี้เลย ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาพาชมด้านในเนาะอ่ะอันนี้ดูด้านข้างรอบนอกกันไปก่อนหลังนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยสำหรับคันนี้ Toyota Hilux Revo นะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดไฟเดิมๆแบบนี้ใสๆปิ๊งๆเลยนะ กับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แม็กไลเนอร์ไม่ช้ำไม่โทรมรับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนไม่มีการบรรทุกหนักมาเลยนะคะ ยังสวยแบบฉ่ำๆกันอยู่เลยนะคะ คันนี้นะกับไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเองค่ะลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรให้บ้างไปชมกันค่ะปะ นี่ค่ะเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าเลยมาคันนี้นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะคะ เรียบร้อยดูดีสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ก็คือมันใหม่มากด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จอเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ เป็นจอแบบทัชสกรีนเนาะอันนี้ก็ช่องใส่ของช่องเก็บของนะคะ ก็จะมีบนล่างเลยนะคะ ส่วนแอร์ก็จะแยกเป็นปกติเลยนะคะ เป็นสี่ช่องแบบนี้เลยนะคะ เลือกปรับใช้งานกันได้อยู่ด้านล่างเลยนะ ส่วนตรงกลางช่องตรงกลางก็จะมี power outlet สองจุดนะคะ ปกติได้มาเป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้ช่องใส่แก้วน้ำที่พักแขนทุกอย่างใช้งานได้ปกติไม่มีชำรุดแน่นอนนะคะ พวงมาลัยไม่หลุดไม่ลอกไม่ช้ำถือว่าโอเคผ่าน ในส่วนด้านบนนะคะ ตอนนี้ที่ดูอยู่นะ ริ้วรอยอะไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมันไม่มีเลยนะคะ ทุกอย่างก็คือใช้งานได้ปกติส่วนตัวเบาะอันนี้นะคะ เป็นตัว Entry ก็จะได้มาเป็นแบบ standard เลยนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้า ส่วนด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นยางปูพื้นนะคะ อันนี้ก็ให้ติดรถไปด้วยเลย อันนี้ก็ติดมาจากเจ้าของเก่านะคะ ก็ทุกอย่างเดิมๆ อันนี้ก็คือเดิมๆจากศูนย์หมดเลย ไม่มีการเปลี่ยนการแปลงใดๆนะ เดี๋ยวเราไปลองนั่งตัวแคปด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีตรงไหนที่แบบมีตำหนิหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกัน อ่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ มันไม่ใช่ตัวที่แบบสูงเกินไปหรือว่าเตี้ยเกินไปนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็คือขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนนะคะคันนี้เนาะนั่งก็ถือว่าไม่คับแคบนะถึงจะเป็นแคปเนาะหลาย ๆ คนก็หาเป็นในตัวของแคปเนาะไว้สามารถขนของก็ได้ขนคนก็ได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเดินทางไกลไม่ปวดเมื่อยเนาะเพราะว่าด้านหลังเขาก็จะเป็นเบาะนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังแล้วก็จะมีตัวซับด้านหลังของเรานะคะ นุ่มๆแบบนี้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะไอ้ฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ Toyota Hilux Revo นะคะ ตัว Smart Cab Z Edition Entry คันนี้นะคะ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินยังมีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้า ยังอยู่ใน warranty สูงคันนี้ได้ไปแบบ แน่นอนว่าสบายใจหายห่วงเลยนะคะ สายซิ่งเนาะใครที่ชอบแบบชุดแต่งจัดเต็มมาแบบนี้แล้วนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดโทรมาได้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ยังไงนึกถึงรถมือสองไอ้ฝากโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย